สอนอดูงานอ้อยต่างแดนหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเงียบไร้แวว รัฐไม่ใส่ใจชาวไร่เตรียมพร้อม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องของบาโซนคนเกษตรอยู่นะครับ คลิปนี้เราก็มาพูดคุยกันนะครับถึง แนวทางอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับสำหรับ ในเรื่องเงินช่วยเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทที่ตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ที่ยื่นหนังสือให้นายภูมิธรรมแล้วก็แล้วนะครับเงียบไร้วี่แววนะครับ ก็ทางสมาคมก็มีแนวคิดนะครับปรึกษาหารือกันนะครับ ว่าถ้าหากรัฐบาลยังไม่ใส่ใจนะครับ ทางสมาคมก็เตรียมพร้อมที่จะนำพาพี่น้องชาวไร่อ้อยของเรานะครับ เข้าไปพบกับท่านนายกถึงทำเนียบเลยทีเดียวนะครับ เราชาวไร่ก็เตรียมพร้อม กันไว้นะครับก็รอดูตามสถานการณ์นะครับในช่วงนี้นะครับสอนอนะครับสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ ก็ได้เดินทางไปศึกษาดูงานอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลของออสเตรเลียนะครับ ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็หวังว่าจะมีความ รู้นะครับมาฝากพี่น้องชาวไร่อ้อยและมีสิ่งดีๆนะครับมาฝากพี่น้องชาวไร่อ้อย ซึ่ง สอนอที่เดินทางไป ดูงานนะครับก็มีทั้งตัวแทนของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับตัวแทนจาก กอนนะครับจากสอนอ ที่เดินทางไป นะครับท่านเลขานะครับ ท่านรองเลขานะครับ ที่เดินทาง ไปในครั้งนี้นะครับไปดูงานที่ออสเตรเลีย ไป ดูว่าออสเตรเลียเขาทำอย่างไรนะครับ มีพื้นที่ของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่เป็นร้อยไร่นะครับ ที่ตัดอ้อยสดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จึงพาพี่น้องชาวไร่อ้อยไปดูงานในตรงนั้นนะครับ และไปดูการผลิตนะครับของโรงงานน้ำตาลในเครือมิตรผลนะครับที่อยู่ เมืองแคนนะครับ รัฐควีนแลนด์ของออสเตรเลียนะครับ ไปดูการขนส่งนะครับ ซึ่งออสเตรเลียนะครับเป็นผู้ส่งออกน้ำตาลทราย รายใหญ่ อันดับสี่ของโลกนะครับ ซึ่งในแต่ละปีนะครับก็จะส่งออกน้ำตาลทราย สี่ถึงห้า ตันนะครับ ออสเตรเลียนั้นมีอ้อยเข้าหีบอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านตันนะครับก็ ไม่ถึงครึ่งของประเทศไทยเลยนะครับสำหรับ อ้อยของออสเตรเลีย อ้อย สามสิบถึงสี่สิบ ล้านตันนะครับก็เป็นอ้อยสด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ้อยไฟซะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับออสเตรเลีย การ ผลิตนะครับการตัดอ้อยก็ใช่ว่าจะทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับอ้อยสดนะครับก็มีบางแปลงบางพื้นที่นะครับที่ตัดอ้อยสดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาเพียบพร้อมนะครับในเรื่องแรงงานหรือเครื่องจักรนะครับเพียบพร้อมทุกอย่างพื้นที่ ก็ทำได้ที่ตัดอ้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หวังว่าจะมีแนวคิดดีๆจากสอดนำมาฝากพี่น้อง ชาวไร่อ้อยหรือว่าจะมีพันธุ์อ้อยดีๆนะครับ เพราะว่า จากการไปดูงานนะครับ เหมือนว่าออสเตรเลียนั้น จะทำได้อ้อยประมาณ ไร่ละ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตันนะครับ ก็น่าจะมีอะไรดีๆมาฝากพี่น้องชาวไร่อ้อยเรานะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยก็เตรียมพร้อมนะครับในเรื่องเงินช่วยเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ก็มีโอกาสที่พี่น้องชาวไร่อ้อยของเรานะครับจะได้ เดินทางเข้าสู่กรุงบุกทำเนียบอีกครั้งนะครับหากแม้รัฐบาลนั้นยังเพิกเฉยนะครับยังเฉยเมยต่อ เรื่องนี้นะครับยังไม่ใส่ใจเท่าที่ควรนะครับ ก็แน่นอนนะครับรัฐบาลในช่วงนี้ก็กระตือรือร้น ในเรื่องเงินดิจิทัล เติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับพี่น้องประชาชนนะครับหรือว่าปุ๋ยคนละครึ่งนะครับ ที่ทางรัฐมนตรีเกษตรเป็นตัวตั้งตัวตีนะครับก็ยังไม่ได้ ถดถอยนะครับสำหรับปุ๋ยคนละครึ่งก็เหมือนกันนะครับ